เมื่อรถคันงามที่เรียกได้ว่าใหม่เอี่ยมเพราะยังผ่อนส่งไม่หมด โดยที่เจ้าของไม่เคยขาดส่งหรือผัดการชำระเงินเลี้ยวออกมาจากบ้านของเดือนเพ็ญ ผู้ขับรู้สึกว่ากำลังมีอะไรผิดปกติเกิดขึ้นแล้ว รถบรรทุกสิบล้อคันหนึ่งดูเหมือนเพิ่งเคลื่อนจากที่จอดฝั่งตรงข้ามมันหันหัวเข้าหาเขาพร้อมเร่งความเร็วสูงอย่างรวดเร็วพุ่งดิ่งเข้าใส่รถเก๋งคันงาม รักเล่นรสิงห์เป็นผู้ขับรถคันใหม่ของเขาก็ทายออกอย่างฉับพลันทันทีด้วยสัญชาตญาณว่ามันอยู่ในระยะต้องแหลกกันไปข้างหนึ่งแล้วแต่ก็ไม่มีปัญหาอะไรเขานั่นแหละจะย่อยยับเป็นผงไป เขาเร่รถออกทางซ้ายเจ้ารถคันนั้นเร่ดิ่งตามเข้าใส่เสียงผู้คนข้างถนนเริ่มร้องเอะอะเพราะต่างเห็นภาพหน้าหวาดเสียวที่จะเกิดขึ้นในพริบตาต่อมาก่อนจะมีเสียงโครมใหญ่ประตูขวาเปิดร่างรักเร่นรสิงห์เพ่นพรวดออกจากรถพร้อมเสียงสนั่นหวั่นไหวดังตามติดร่างเขาหกเขมรไปหลายทอดกว่าจะตั้งตัวติดคงได้หลายแผลละเขาคิดเรื่องเสื้อผ้าชุดค่อนข้างดีจากบรอดเวย์มันแหลกกันคราวนี้เอง หูเขาเกือบไม่ได้ยินอะไรต่อมาสมองเริ่มอลเวงเขาต้องเอาตัวไอ้คนขับรถนั้นให้จงได้มันเป็นคนกำความลับเขาต้องได้ตัวมันมารีดความจริงออกให้ได้ว่าเบื้องหลังการกระทำอย่างบ้าบิ่นไร้ความคิดอย่างนี้ใครเป็นคนบงการ ดูเหมือนสมองเขาจะกระทบอะไรบางอย่างรุนแรงพอสมควรกระทั่งความแข็งแกร่งทนทานต่อไปไม่ได้ตาพร่าสมองหมุนเคว้งคว้างแต่จิตใจยังมั่นคงยังอยากรู้แท้ว่าเจตนาจะให้ตายอย่างเละเกือบไม่เป็นชิ้นนี้เกิดจากใคร รถยนต์คันโปรดของเขาข้างในเต็มไปด้วยเครื่องประดับสารพัดชนิดรวมทั้งเครื่องใช้ป้องกันตัวและเครื่องใช้บางอย่างที่เป็นประโยชน์เกี่ยวกับธุรกิจส่วนตัว อย่าเพิ่งยืนดูเหมือนเป็นเสียงใครคนหนึ่งที่คุ้นหูอยู่แน่ละเป็นเสียงผู้หญิงบนถนนซึ่งอันที่จริงก็ไม่ค่อยจะเงียบสงัดอะไรนักมันเป็นซอยใหญ่เอาการอยู่รถลาวิ่งกันขวักไขว่บัดนี้การจราจรเริ่มชะงักผู้คนไม่รู้หลั่งไหลจากทิศไหนมองดูเหมือนฝูงมดกำลังล้อมก้อนน้ำตาลเห็นหัวดำพรึดไปหมดเจ้าหน้าที่ตำรวจจะหาทำยาสักคนหนึ่งก็ไม่มีบรรดาพลเมืองดีหลายคนที่ไม่ชอบวิธีการของคนที่ขับรถชนคนแล้วทิ้งรถวิ่งหนีขณะนี้ได้ร่วมกันดักหน้าดักหลังโชเฟอร์มรณะในที่สุดก็รวบตัวมันเอาไว้ได้ดูเหมือนคนมือไวที่สุดคนแรกลงมือใช้กฎหมายเถื่อนเข้าให้สองสามตูบแรกแล้วคนอื่นก็ทำตามบ้างพอหอมปากหอมคอท่ามกลางการชุลมุนวุ่นวายที่ไม่รู้อะไรเป็นอะไรหรือใครเป็นใครมีเสียงดังพรึบเหมือนอะไรหลุดกระชากจากที่อัดลมอันอัดแน่นแล้วร่างคนขับรถก็มีอาการอกแอ่นขึ้นมาเฉยๆคนที่ไม่ได้ยินเสียงอะไรและอยู่ใกล้คนขับรถมรณะเห็นเลือดไหลปรีจากทรวงอกเฮ้ยเลือดเขาถูกยิงเฮ้ยไม่มีเสียงปืนนี่หว่าอะไรวะเสียงที่ดังกันอย่างสนั่นหวั่นไหวเหมือนฟ้าผ่าหรืออะไรก็เปรียบได้ยากทำให้สองสาวและชนะชัยสะดุ้ง เฮ้ยรถชนกันหน้าบ้านเราทิพวานร้องแล้วอะไรก็บอกไม่ถูกกระชากตัวหล่อนให้วิ่งลงบันไดหน้าตึกตัดสนามไปทางประตูใหญ่อย่างรวดเร็วเดือนเพ็ญกับชนะชัยเห็นดังนั้นก็ออกกวดตามไปบ้างทั้งหมดจึงได้เห็นร่างของลักเล่นรสิงห์ม้วนอยู่กลางถนนในขณะที่เขากำลังโงนเงนอย่างมึนงงและมีคนกำลังเข้าไปประคองเขาอยู่ทิพวานเป็นคนแรกที่เข้าถึงตัวลักเล่พร้อมกับกันคนอื่นออกหล่อนเป็นคนสั่งให้คนอื่นออกไปแล้วหล่อนเข้าประคองแทนทั้งยังพยายามไม่ให้เขาทรงตัวก่อนจะค่อยๆเคลื่อนไปยังรถที่จะเกือบไม่เป็นชิ้นดีอยู่แล้วตอนนี้เองมีเจ้าหน้าที่ปรี่เข้ามาถามทิพวานว่าเขาเป็นอะไรหรือเปล่า เปล่าลักเล่ตอบออกไปได้ตัวคนขับรถหรือเปล่าได้สิดูเหมือนมันถูกยิงด้วยเจ้าหน้าที่ตอบเพียงเท่านี้ก็ผละกลับไปยังคนขับซึ่งบัดนี้ถูกปล่อยให้นอนอยู่ค่อนข้างกึ่งกลางถนนและบัดนี้หาชีวิตไม่แล้ว ใครเห็นบ้างว่าใครยิง ไม่มีใครได้ยินเสียงปืนสักแปะเดียวครับชาวบ้านตอบแทนแต่มีคนหนึ่งแหวกเข้ามาแจ้งเจ้าหน้าที่ว่า ขณะชุลมุนกันมีมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งติดเครื่องคนขับสวมใส่หมวกขับมอเตอร์ไซค์สวมแว่นใหญ่ไม่มีทางจำหน้ามันได้หรอกครับห่างผมไปหน่อยเดียวเองสักพักผมได้ยินเสียงพับใหญ่แล้วมันก็เร่งเครื่องพุ่งรถออกไปผมไม่ทันเฉลียวไปเห็นหน้าได้ชัดเพราะยังสงสัยว่าเสียงนั่นมันดังประหลาดก่อนจะได้ยินคนร้องไว้นั่นถูกยิงแล้วครับ ปืนเก็บเสียงอ่ะใครคนหนึ่งรีบบอกอย่างแสดงภูมิรู้จากนั้นคำว่าปืนเก็บเสียงก็แพร่ไปทั่วเป็นอันว่าจะเป็นอื่นใดไปไม่ได้นอกจากเรื่องเกี่ยวกับเจตนาชนรถเก๋งคันงามด้วยรถบรรทุกขนาดใหญ่กลับกลายเป็นฆาตกรรมลึกลับเกี่ยวโยงไปถึงการใช้อาวุธปืนพิเศษซึ่งเป็นเรื่องปวดเศียรเวียนเกล้าของเจ้าหน้าที่ ไม่ใช่อุบัติเหตุแน่นอนแล้วมันต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งรักเล่ให้คำตอบแก่เจ้าหน้าที่ผมเองก็ตอบไม่ได้เพราะไม่ทราบเจตนาอีกฝ่ายหนึ่งแต่รู้ว่าเขาต้องการเล่นงานผมหรือไม่ก็ใครคนหนึ่งที่เขาคิดว่าเป็นผมหรือผมเป็นใครคนนั้นที่เขาหมายมั่นปั้นมือจะเอาชีวิต เรื่องตรงกับปากคำผู้เห็นเหตุการณ์โดยตลอดซึ่งเป็นพลเมืองดีที่ได้กล่าวยืนยันว่าเขาเห็นรถมรณะคันนั้นทิศทางของมันอยู่ในทางที่จะสวนมาย่อมอยู่คนละฝั่งถนนแต่มันไม่ได้วิ่งตามทางซ้ายกับพุ่งข้ามถนนดิ่งเข้าชนท่ามกลางเสียงเอะอะของผู้คนมันต้องหมายชนเราหมายเอาชีวิตเราแน่เขาบอกกับทิพวาน การยิงไอ้คนขับไม่ได้หมายความว่ามันจะปิดความลับไว้อยู่หรอกการที่ผมถูกหมายหัวขนาดหนักแบบนี้ถึงกับวางแผนขนาดนี้ไม่ยากผมคลำจนถึงต้นตอได้แน่คุณอย่าได้เข้ามายุ่งเกี่ยวกับเรื่องของผมไม่งั้นจะเป็นเรื่องใหญ่โตกว่าภูเขาอีก รถของคุณไม่เป็นไรบริษัทประกันเขาจัดการเองสิ้นเคราะห์ไปที ที่สถานีตำรวจรักเล่นรสิงห์ปฏิเสธให้เจ้าหน้าที่มืดแปดด้านต่อไปเป็นต้นว่าเขาไม่มีเรื่องบาดหมางกับใครเขาไม่ทราบไม่สงสัยว่าใครคิดร้ายต่อเขาและเขาก็ไม่แน่ใจว่าเจตนาร้ายของผู้ขับรถบรรทุกคันนั้นจะเล่นงานเขาหรือใครกันแน่เขาไม่เคยมีเรื่องขัดใจกับใครทั้งสิ้นศพของคนขับรถเขาก็ไม่เคยเห็นหน้าค่าตามาก่อนรวมความว่าเจ้าหน้าที่ไม่ได้อะไรจากเขาเลย แต่กระนั้นเจ้าหน้าที่ก็อดสงสัยไม่ได้ว่าทำไมเขาจึงสนใจกับชื่อเสียงเรียงนามของเจ้าของรถบรรทุกคันนี้ซึ่งและอื่นๆอีกหลายอย่าง เขากลับมาบ้านแต่ไม่ยอมพกเอาเรื่องยุ่งยากสับสนไว้คนเดียวเขาเอามาเล่าให้ผู้เป็นทั้งเพื่อนและสมุนฟังจนหมดสิ้นเมื่อจบลงปลัดแสดงความระทดระท้อใจแทน เรื่องอะไรอื่นนั้นฉันรู้ว่าเราควรทำอย่างไรแต่มาเสียใจแทนเล่เรื่องมายอดสวยคนนั้นฉันสงสัยว่าเล่จะรักผู้หญิงคนนี้จริงๆจังๆเพราะเราไม่เคยเห็นเป็นเช่นนี้มาก่อน เราจะทำอย่างไรถึงจะเขี่ยเจ้าหมอชนะชัยไปเสีย ในใจแกคิดว่าเราควรพูดเรื่องนี้ก่อนหรือไรวะอืมใช่ฉันเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดคนหนึ่งของเล่และคิดว่าใครก็คงรักเล่ไม่เท่าฉันหรอกฉันก็อยากให้เล่มีความสุข ไม่ใช่กับสรานจิตหรอกเหรอก็ได้ถ้าเกิดจะรักคนนั้นขึ้นมาจริงๆเขาก็ไม่ได้เสียหายอะไรนอกจากเคยเป็นอนุผู้ยิ่งใหญ่คนหนึ่งซึ่งก็ตายไปแล้วเดี๋ยวนี้ก็เปล่าเปลี่ยวมั่งมีเงินทองเหมือนถูกลอตเตอรี่หลายชุดติดกันแล้วก็เป็นนักร้องมันก็ไม่เลวเล่ฉันเกือบรักเขาแต่มันก็อย่างว่าหรอวะเขาติดโรคอนุไงไม่เข้าใจ เขาคุ้นกับการเป็นเมียลับเขาก็อยากเป็นเมียเงียบของเราก็ดีไปอย่างเราได้ลอยชายได้นะเล่อย่าพูดถึงเขาดีกว่าวะประหลัดแกก็รูปหล่อทำไมไม่ลองดูวะถ้าจะพูดเรื่องนี้กับฉันแล้วก็ลืมมันเถอะเราคิดหาทางเขี่ยนายชนะเลิศชนะชัยอะไรนั่นมันให้กระเด็นไปก่อนดีกว่าก็ถ้าเขารักผู้หญิงคนนั้นคุณทิพวานน่ะเหรอแล้วถ้าผู้หญิงคนนั้นรักเขามันก็ต้องจบเรื่องตรงนั้นประหลัดงั้นก็ปล่อยเขาฟาดกันเราทำเรื่องของเราเอาเงินห้าหมื่นใส่กระเป๋างานนี้เล่ชอบแน่เพราะเราไม่ได้รับจ้างยิงใครไม่ได้ทำอะไรผิดกฎหมายแม้จะเข้าวัดเข้าวาพระท่านก็ว่าเราไม่ได้ รักเล่เดินไปมาในห้องมือคลำที่ลูกคางที่เจ็บมากกว่าที่อื่นท่าทางจริงจังคำพูดหนักแน่น ถ้าเขารักกันฉันจะช่วยให้ความรักเขาราบรื่นแกมันไม่ค่อยจะนึกคิดแบบคนมีอุดมคติบ้างทำไมเราไม่ชื่นใจกับความสุขของคนที่เรารักเราต้องทำใจเราให้มันได้อย่างนั้นเว้ยฉันเข้าใจประหลัดยานคาง เล่พูดอย่างกับนายเป็นคนใจเหล็กแข็งกว่าเพชรแต่อย่าลืมนั่นคือคำพูดคนหลงตัวเองฉันรู้ความรักเป็นของน่ากลัวไว้ใจมันไม่ได้มันมาทุกทิศทางแหละถ้าเราไว้ใจมันแต่เมื่อมันจะจากไปมันทรมานเราจนบางคนเสียผู้เสียคนเพราะทนทานความทรมานอย่างร้ายกาจมันไม่ได้ก็ลองดูแต่เราจะไม่พูดเรื่องเงินห้าหมื่นเล่เล่กำลังถังแตกแล้วนะแม้เงินยังไม่หมดกระเป๋ายังไม่หมดออมสินแต่เงินที่ออมสินเราก็ถือเป็นเงินก้อนสุดท้ายยังมีคนอีกหลายคนที่นั่งที่นอนอยู่บนกองเงินกองทองประหลัดเอ้ยอย่างเจ้าของร้านขายทองเจ้าของร้านขายนาฬิกาเอเย่นสุราต่างประเทศที่ฉันช่วยเขาให้พ้นจากการขูดรีดเชื่อเหรอว่ามันจะคิดถึงบุญคุณยังไอ้เจ้าของร้านนาฬิกาหน้าเลือดเนรคุณคนนั่น รักเล่หัวเราะเมื่อนึกถึงเสี่ยใหญ่ผู้เป็นเอเย่นขายนาฬิกาที่ประกาศลวงโลกแล้วยักไหล่ฉันจะเดินเข้าหาเขาบอกเขาว่าถึงเวลาที่เขาต้องขอบใจฉันสักทีถ้าได้จากมันสักหมื่นก็เฮงตายห่า จดหมายทวงเงินฉันคือลูกปืนทองเว้ยแล้วมันก็วิ่งเข้าไปร้องไห้กราบตีนผู้การก็ช่างหัวมันฉันจะบอกกับมันว่าฉันจะติดต่อดาวร้ายที่คิดจะเล่นงานมันว่าเชิญตามสบายฉันล้างมือกับมันแล้วแปลว่าเงินห้าหมื่นไม่เอาก็อาจจะเอาว่ะแต่ไม่ใช่มัดมือทิพวานไปให้ไอ้เฒ่าหัวงูตัวนั้นแต่จะเอาอย่างอื่นฉันไม่วางมือเรื่องผู้หญิงคนนั้นหรอกฉันรักบุคลิกลักษณะของเธอรักความหนักแน่นรักทุกอย่างที่ทำให้เธอมีชีวิตอยู่บนโลกนี้ด้วยความตั้งใจมั่นแม้จะเป็นผู้หญิงมีความรู้สึกอะไรบางอย่างอย่างผู้หญิง แล้วไอ้เรื่องรถคันนั้นเล่ ประหลัดเอาเงินให้หม่องสักห้าร้อยเอาความมาให้ได้รถคันนั้นเป็นของใครเข้าใจใครเป็นคนขับแม้มันตายไปแล้วก็ตามเพื่อนที่รักของมันคือใครเมียมันอยู่ไหนเอาให้ได้เรื่องไม่เกินสามวันสามวันช้าไปไม่เกินพรุ่งนี้เย็นแล้วเล่ฉันจะไปหาสัตว์ป่าตัวนั้น ไม่มีนามบัตรเป็นคำตอบของรักเล่นรสิงห์ที่บอกกับยักษ์ผู้สูงใหญ่ของอดีตกำนันมหิงสา ถ้าอย่างนั้นก็หมดหวังเขาตอบคุณเป็นใครรักเล่ถามอีกฝ่ายหนึ่งมองนักเลงเงียบในกรุงยังไม่สนใจเท่าไหร่นักสิ่งชวนให้มองคือชุดสากลเรียบร้อยเข้ารูปร่างของนายนรสิงห์คนนี้ผมเคยเป็นครูพละศึกษาและครูมวยเห็นจะชื่อทองรักเล่ทายส่งเดชสมุนผู้อยู่ในกางเกงสีน้ำเงินเป็นทางสีขาวรัดติ้วแต่ผูกเนคไทเรียบร้อยมองหน้ารักเล่ตาถลน ทำไมผมต้องชื่อบ้าๆอย่างนั้นผมเห็นประหลาดอะไรเลยบ้าตรงไหนผมชื่อสุนีถ้าไม่ไหวละมั้งรักเล่ส่ายหน้านี่คุณกำนันมหิงสาตัวสุดท้ายในเมืองไทยนี่เคยเตะคนบ้างไหมทำไมรักเล่ไม่ยอมให้เขาพูดจบผมรับรองคุณถูกเตะแน่ถ้าท่านรู้ว่าคุณไม่ยอมให้ผมเข้าพบท่านเพราะบอกเรื่องคุณทิพวานเหรอ อสุนีร้องพร้อมตาเหลือกรอก่อนรอก่อนผมเข้าไปถามท่านก่อนเมื่อครูพละเข้าไปรายงานกำนันมหิงสาอยู่กับท่านขุนพอทราบว่ารักเล่มาขอพบเพื่อเอาข่าวทิพวานมาบอกก็สั่งอีกห้านาทีค่อยให้มันเข้ามาอย่าดันให้เข้ามาเสียก่อน พอสมุนร่างใหญ่พ้นจากห้องกำนันหันมาถามอดีตพัสดี เข้าใจว่าอย่างไรเขาอาจค้นพบตัวแล้วก็ได้มันจะมาเล่นลูกไม้กับเราท่าไหนบอกตรงๆท่านขุนฉันไม่เชื่อหน้าไอ้หมอคนนี้ว่ามันจะซื่อท่าทางเขาก็เอาการไม่ใช่เล่นแต่เงินห้าหมื่นมันก็ไม่น้อยอดคิดไม่ได้มันจะมาอีกรูปที่มันบอกเราไว้ล่วงหน้าผมสงสัยว่าเรื่องมันต้องไปยกใหญ่อย่างที่กำนันต้องการแต่มันอาจไกลกว่านั้นก็ได้กำนันอย่าว่าผมเตือนนะท่านขุนเตือนฉันมานับครั้งไม่ถ้วนแล้วที่นี่ไม่ใช่ถิ่นฐานเราและที่นี่เราจะทำอะไรตามใจชอบไม่ได้เมื่อใดเราเหยียบย่างเข้ามาที่นี่ไม่ต่างอะไรกับเราเป็นผงคลีน้อยนิดเท่านั้นขุนพัสดีรู้จักฉันนานหนักหนาฉันไม่เคยย่อท้อขึ้นชื่อมหิงสาไม่เคยย่นย่ออะไรไม่ว่าที่ไหนเมื่อไรเอาเอาตัวไอ้นั่นเข้ามา เมื่อลักเล่ปรากฏตัวชายชราวัยไล่เลี่ยกันเห็นเขาอยู่ในเสื้อผ้าชุดใหม่ที่น่าทึ่งความไม่เคารพได้แสดงออกให้เห็นจากการค้อมหัวให้สองผู้ยิ่งใหญ่เพียงนิดเดียวมหิงสาผู้เฒ่าตาขุ่นเขียวขึ้นมา ว่าไงชายชราถามจะไม่เชิญให้นั่งเหรอกระไรไปละคุณไม่ต้องการให้คนกรุงเทพเขารังเกียจความเป็นบ้านนอกคอกนาไม่ใช่เหรอผมว่าการเข้าเมืองตาหลิ่วต้องหลิ่วตาตามจะมาทำเป็นเจ๊กอยู่กรุงโรมไม่ได้ ขุนพัสดีไอ้หมอนี่มันพูดหมายความอะไร เขาพูดอย่างคนกรุงเทพว่าต้องเชิญนั่งคุณรักเร่ถ้าคุณจะมาที่นี่เพื่อจะพูดกันเรื่องหลานสาวท่านกำนันแล้วก็นานสักหน่อยก็ได้และถ้าต้องการเหล้ากับซิก้าเรามีพร้อมเชิญนั่งถ้าอย่างนั้นผมเอาทั้งสองอย่างเรามีเรื่องพูดกันนานแน่รวมทั้งต่อรองกันด้วยแต่อะไรจะทำให้เราเชื่อคุณจะพูดเรื่องคุณทิพวรรณอย่างใกล้เคียงความจริงคุณรักเร่ ถ้าผู้หญิงที่ใช้นามว่าบัวหลวงเป็นผู้หญิงคนเดียวกับผู้ที่มีนามว่าเดือนเพ็ญเท่านี้พอเชื่อได้หรือยังว่าผมเอาเรื่องคุณทิพวรรณมาพูด บอกหน่อยได้ไหมอีนางคนนั้นอยู่ไหนรักเร่เชื่อว่าหญิงสาวทั้งสองรอบคอบพอที่จะอยู่บ้านนั้นโดยไม่ให้คนพวกนี้รู้ว่าบัวหลวงหรือเดือนเพ็ญอยู่ที่ไหน บางทีบัวหลวงกับคนพวกนี้อาจไม่รู้จักกันดีพอเขาต้องค้นหาสิ่งที่ไม่เข้าใจให้เข้าใจให้จงได้เขาต้องพยายามบีบบังคับให้คนฉลาดเป็นกรดอย่างกำนันพูดออกมาให้จงได้ เหล้ากับซิก้าอย่างดีเสียก่อนขณะที่ขุนพัสดีจัดการต่อสิ่งเหล่านี้อดีตกำนันมหาวายร้ายพยายามข่มจิตใจตนให้อยู่ในสภาวะปกติตามคำเตือนของเพื่อนเก่าแก่ ถามหน่อยเถอะนายเอ้ยคนอย่างนายทำมาหากินอะไรคนแบบผมเรียกว่าเอาทุกท่าเว้นเสียแต่ว่าไม่ถึงกับลักขโมยเขากินเท่านั้นการติดตามหลานสาวของคุณก็เรียกว่าเป็นการทำมาหากินสุจริตใช่ไหมครับ ขอถามอีกข้อหนึ่งเดี๋ยวนี้นายติดตามหลานฉันพบหรือว่านายเป็นตัวการคนหนึ่งช่วยเหลือหลานฉันให้หนี ผมเองไม่ขอตอบและไม่อยากตอบด้วยท่านจะเข้าใจอย่างไรก็ตามท่านจะเข้าใจว่าส่วนของผมผมมีเรื่องต้องพูดอีกมากขอให้ได้เหล้าขอให้ได้กลิ่นซิก้าอย่างดีสักหน่อยก่อนขอบคุณครับท่านขุนโปรดยกบรันดีของท่านขุนมาวางตรงนี้ทั้งขวดเลยอ่าซิก้านั้นก็ไม่เลวเอามาวางตรงนี้เลยดีกว่าครับ เมื่อทุกอย่างเรียบร้อยเขาจัดกิริยาท่าทางให้อยู่ในสภาพผู้ดีระหว่างนี้อีกฝ่ายเต็มไปด้วยความอึดอัด บอกตรงๆหลานสาวของคุณน่ะไม่ได้มีความพยายามดิ้นรนจะไปเรียนเมืองนอกหรอกแล้วเรื่องการหนีของเธอก็ไม่ได้เกี่ยวกับการไปเรียนเมืองนอกเอ้ยนี่นะนายฉันสาบานได้มันจะไปเมืองนอก เป็นความจริงเธอจะไปเมืองนอกคุณพัสดีรีบรับไปพูดต่อพร้อมโบกมือให้เสียงกำนันเบาลง มีคนบอกว่าเขาได้ไปทำพาสปอร์ต เรื่องการแต่งงานกับคนที่เขาไม่รักเป็นเหตุผลอย่างเดียวที่ทำให้เธอหนีคุณไม่มีเรื่องอะไรอื่น นี่แน่รักเร่บอกฉันดีกว่าว่านายได้พบกับหลานสาวของท่านกำนันแล้วใช่ไหม ก็เท่าที่พูดกันมาไม่ได้แสดงหรอกครับว่าผมพบเธอแล้วบอกฉันนำฉันไปพบเธอแล้วเอาเงินห้าหมื่นไปเงินไม่ได้ทำให้ตาผมใหญ่โตกว่าเดิมหรอกครับคุณเอ้ยคนอย่างผมนะแม้จะร้ายกาจอย่างไรก็ตามแต่ก็มีจิตใจเป็นมนุษย์ธรรมดารู้จักรักเกลียดสงสารเห็นใจเพื่อนมนุษย์แล้วที่มาพูดนี่เพื่ออะไรเพื่อให้แน่ใจว่าผมจะไม่จับผู้หญิงคนหนึ่งส่งตะแลงแกงเพื่อไม่ให้ผมต้องเป็นผู้ร้ายฆ่าคนตายหรือเป็นคนถูกฆ่าตายงั้นเอาอะไรตอบผมดีกว่าทำไมคุณไม่ให้หลานสาวคุณมีสิทธิเสรีภาพตามสมควรคุณเป็นคนบ้านนอกนิยมทุกอย่างแบบบ้านนอกตั้งแต่ปล้นฆ่าคนตายบีบรีดไถคนกลัวตายและโง่กว่านี่มันอะไรกันเฮ้ยนะฟังให้จบก่อนดีกว่ารักเล่แสดงความรำคาญฟังอย่างคนที่มีความยุติธรรมบ้างมีมนุษยธรรมบ้างรู้จักเหตุผลที่อ่อนละเอียดบ้างรู้จักความสุภาพรู้จักสิ่งดีงามเหมือนมนุษย์ทั่วไป คุณส่งหลานสาวคุณมากรุงเทพให้ได้รับการศึกษาอย่างดีอย่างทันสมัยรู้จักสิ่งดีงามอย่างคนที่ได้รับการศึกษาดีได้รับมีความคิดถูกต้องตามทำนองคลองธรรมแต่คุณกลับเล่นกฎหมายป่ากับหลานสาวคุณคุณทำให้เธอเห็นการกระทำของคุณเป็นการกระทำเยี่ยงมนุษย์สมัยหินผู้หญิงที่สวยที่สุดได้รับการศึกษาดีมากถูกบังคับให้แต่งงานกับเจ๊กนักเลงถูกกดหัวได้รับความโอ่อ่าจากท้องนาเงินทองแทรกเตอร์โรงสีอื่นๆเป็นวัตถุคุณให้มันบังคับความเจริญงอกงามของอารยธรรมมันอ่อนละเอียดคุณให้มันขยี้ทุกอย่างเพื่อให้หลานสาวของคุณกลายเป็นคนป่าเถื่อนด้วยอะไรตอบผมหน่อยเถอะแล้วผมจะจัดการให้คุณได้พบหลานสาวคุณมันคนละเรื่องเสียแล้วล่ะคุณลักเล่คุณพัสดีพยายามเอาน้ำเย็นเข้าลูบขณะที่กำนันตัวร้ายนั่งตัวตรงไหล่กว้างใหญ่งุ้มเข้าหากันหน้าซีดเผือด ท่านขุนรู้ดีว่าขาดการเหนี่ยวรั้งอีกนิดเดียวเลือดนองแน่แต่ที่นี่ไม่ใช่สถานที่กำนันร้ายจะแผลงฤทธิเดชได้เขากำลังข่มใจอย่างสุดความสามารถแล้วเขาก็รับด้วยเสียงอันแหบแห้งว่าถูกแล้วมันคนละเรื่องเราต้องการหลานสาวส่วนที่ว่าเราจะรักของเรามากน้อยเราจะทำอย่างไรเป็นเรื่องของครอบครัวเราเมื่อนายไม่ยินดีจะร่วมกับเราก็เชิญนายไปเสียจากที่นี่ก่อนที่ทุกอย่างมันจะชิบหายวายวอดลงไปกำนันครับ รักเล่เปิดฉากใหม่จนชายชราผู้ดีบรรดาศักดิ์เลิกคิ้วด้วยความประหลาดใจ ผมเองก็เป็นเด็กบ้านนอกที่ถูกส่งเข้ามาเรียนในกรุงเทพมีเด็กผู้หญิงจำนวนมากหรือนับไม่ถ้วนที่ถูกส่งเข้ามาและได้รับการศึกษาอย่างดีในกรุงเทพและต้องเสียผู้เสียคนเสียนักต่อนักด้วยความไม่เข้าใจกันพ่อแม่ก็ร้องว่าส่งลูกมาเรียนทำไมถูกทำลายเสียระยำป่นปี้สอนให้ลูกหลู่พ่อแม่กรุงเทพให้ความระยำทำให้ลูกอวดดีความจริงเปล่าเลยกรุงเทพสอนให้มนุษย์รู้จักค่าของคนสอนให้รู้ว่าเกิดมาแล้วมีสิทธิ์อย่างไรมีหน้าที่อย่างไรควรไม่ควรอย่างไรต่ออะไรแต่พ่อแม่ไม่เข้าใจอย่างคุณคุณพยายามเอาความโง่ผสมอำนาจพ่อแม่บังคับให้ลูกทำอะไรโง่ๆตามแบบฉบับของตนการแต่งงานกับคนที่ขนเอาที่นาวัวควายมาแลกลูกสาวแล้วเที่ยวประกาศว่าเป็นการแต่งงานเกิดขึ้นโออาที่สุดเป็นประวัติการที่ไม่มีใครลบอีกแล้วเงินเท่านั้นนาเท่านี้แล้วอบรมให้ลูกนั่งคิดดอกเบี้ยเงินที่พวกคนยากคนจนกู้ถ้าเก่งเหมือนกำนันมหาวายร้ายทั่วไปก็นอนกลางวันปล้นกลางคืนเฮ้ยรักเร่ลุกขึ้นยืนยัดมือลงกระเป๋าขุนพัสดีกระโดดเข้าขวางรักเร่ดึงซองลักกี้ออกมาเขาวางซิก้าที่มอดดับแล้วบนที่เขี่ยบุหรี่เพราะไม่ถูกโลกกับมันเมื่อแทนที่จะเป็นปืนทั้งขุนพัสดีและมหิงสาต่างโล่งอกตอนนี้นักเลงใหญ่หัวงอกเริ่มคิดได้ใหม่ว่าหากมีเรื่องเกิดขึ้นในสถานที่เช่นนี้และเป็นในกรุงเทพด้วยจะไม่เกิดผลดีอะไรกับเขาเลยแม้แต่น้อยถ้าพลาดไปเขาอาจเป็นเหยื่อกระสุนของเจ้าหมอนี่ซึ่งดูแล้วเป็นการเสียทั้งขึ้นทั้งล่องทางที่ดีที่สุดเขาต้องสะกดทุกอย่างให้อยู่ภายใต้ความเรียบร้อยอย่างใจเย็น อย่าให้มันมากไปกว่านี้มันเป็นการเจตนาร้ายที่จะว่ากันเรื่องของนายก็เรื่องของนายเรื่องของฉันก็มีว่าเมื่อหลานสาวของฉันต้องการอย่างไรขอให้มาพูดกันอย่าหนีกันเธอกลัวทุกอย่างมันจะเหมือนเรื่องพ่อแม่ กำนันถอยหลังไปก้าวหนึ่งหน้าซีดเผือดลงยังเห็นได้ชัดคราวนี้ใจคอมั่นคงเริ่มไม่มั่นคงแล้ว นายเห็นจะรู้เรื่องเหล่านั้นดี ก็ไม่เลวหรอกครับ พอเรื่องนั้น กำนันพูดเสียงเย็นชาเต็มไปด้วยความรอบคอบ พอเรื่องนั้นมันเกิดขึ้นแล้วฉันไม่อยากให้มันเกิดขึ้นอีกเราทุกคนเสียใจกันมาไม่น้อยไม่ว่าฉันหรือใครคนเป็นพ่อคนไหนก็คนนั้นต้องเสียใจในการชิงสุกก่อนห้ามของลูกเว้นเสียแต่ว่าความโกรธเราจะไปกันแค่ไหนนายจงรู้ไว้ฉันเป็นคนโชคดีในทุกสิ่งทุกอย่างที่ต้องการต้องได้แต่การเอาชนะสิ่งอื่นไม่ได้อยู่อย่างเดียวซึ่งฉันต้องการมันมากด้วยคืออยากมีลูกมากกว่าคนหนึ่งแต่กลับมีได้คนเดียวและในที่สุดเมื่อสิ้นแม่ก็เหลือหลานคนเดียวบอกให้เขากลับมาหาฉันมาบอกฉันว่าอะไรเป็นอะไรต้องการอะไรจะมีชีวิตแบบไหนขอทีอย่าไปเมืองนอกฉันมั่งมีพอจะซื้อเรือบินใหญ่ๆอย่างนั้นได้สักลำหนึ่งแต่ฉันไม่ต้องการให้ลูกหลานฉันขี่เรือบินแม้จะได้ขี่ฟรีๆถ้าหลานสาวคุณมีคู่มั่นรักเล่จับความเคลื่อนไหวของคนทั้งสองได้ทุกอิริยาบถชายชราทั้งสองมองหน้ากันคุณพัสดีใจคอระส่ำระสายแต่แล้วก็โล่งอกเมื่อเห็นกำนันมหิงสาถอนใจยาวอย่างคนอมทุกข์ไว้เต็มอกพูดเสียงอ่อนเหมือนผิดหวัง เอาเข้าให้อีกแล้วเหรอแต่ถึงยังไงเราก็ต้องพูดกันอยู่นั่นเองจะไม่ให้เราเป็นห่วงได้ยังไงสมบัติพัสถานมากมายก่ายกองจะรู้ได้อย่างไรเจ้าหมอคนนั้นมันไม่ได้เห็นหลานเราเป็นเหยื่อเออขึ้นชื่อเป็นทายาทของมหิงสาต่อไปให้มันถูกลอตเตอรี่อีกสิบหนก็ไม่เท่าเทียมใครจะประกันได้หลานสาวของท่านละมั้งครับประกันได้แม่ของมันก็ทำความผิดหวังให้แล้วกระทั่งฆ่าตัวไปแต่นั่นไม่เป็นปัญหานายพาเขามาหาฉันได้ไหมได้ครับท่านขุนจ่ายเงินให้เขาไปสองหมื่นก่อนแต่ ท่านขุนพูดยังไม่ทันจบรักเล่ก็ขัดคืนยังไม่มีอะไรน่าเชื่อถือหรอกครับอย่าว่าแต่สองหมื่นสามหมื่นหรือห้าหมื่นต่อให้แสนหนึ่งผมก็รับประทานเข้าไปไม่ลงอ้าว ถ้าผมพามาที่นี่แม้คุณจะเสียเงินแสนบาทคุณก็ยังร้องว่าหวานแล้วคุณก็จิกหลานสาวคุณกลับบ้านนอกไปกลับไปยังอาณาจักรของคุณซึ่งคุณเชื่อมั่นว่ากฎหมายยื่นมือเข้าไปไม่ถึง อีกครั้งหนึ่งที่กำนันวายร้ายต้องระงับอารมณ์เขาหันหน้าเข้าหาเหล้าพรวดเดียวในตอนนั้นครึ่งแก้วน้ำเย็นรักเล่เฟื่อนคอแทน งั้นจะเอายังไงพ่อหนุ่มคุณพัสดีถามแทนเราต้องพบกันณที่แห่งหนึ่ง แกไม่กลัวฉันเอาตำรวจไปลากคอแกเลยกำนันเปลี่ยนสรรพนามเขาใหม่รักเล่หัวเราะใส่หน้า <laughs> ผมไม่ได้หลู่คุณพระคุณเจ้าที่ท่านกำนันแขวนคอหรอกนะแต่ผมหลู่คนคนชนิดไหนที่พระท่านคุ้มครองคนอย่างไหนที่พระท่านไม่เอาเรื่องด้วยไปกับผมผมอยากจะแน่นะว่าหนังเหนียวก็เอาผมนะเกิดมาเพื่อแลกเหมือนกันถ้าถึงคราวจำเป็นคุณพัสดีเชื่อว่าเมื่อหิงสาตัวร้ายตัวนี้เจอคนจริงในกรุงเข้าแล้วอย่างน้อยก็คนหนึ่ง งั้นก็ว่ามาแล้วผมจะโทรมานัดหมายเอาว่าแต่อย่าหลอกไปยิงทิ้งก็แล้วกันผมยิงทิ้งคนไม่เป็นผมไม่เหมือนคนที่หลอกลูกเขยมายิงทิ้งเล่นหรอกนะ ทันใดนั้นเองบริวารของมหิงสาก็เข้ามารายงานอย่างกระท่อนกระแท่นว่า มีคนชื่อทวีสุขกับทนายความเขามาขอพบครับท่าน ไอ้คนนี้ไม่เคยได้ยินชื่อผมบอกให้ก็ได้นักเลงใหญ่ในกรุงนี่แหละนักเลงใหญ่จริงๆรักเล่อธิบายพวกของนายนักเลงโทนยักไหล่ถามเขาดูถ้าเขาเป็นคนฉลาดจะรู้อะไรเยอะเลยเขาคงไม่อยากจะพูดอะไรหรือแม้แต่มองหน้าผมถ้าเขาเห็นผมอยู่ที่นี่งั้นก็ไปซะนั่นเป็นทางที่ดีที่สุดและท่านต้องไม่ลืมด้วยว่าให้รอฟังโทรศัพท์จากผมว่าจะนัดเมื่อไหร่เราจะได้พบกันรวมทั้งพบหลานสาวท่านด้วย รักเล่ออกจากห้องของกำนันมหิงสาประจันหน้ากับทวีสุขผู้อยู่ในชุดสากลสีน้ำเงินแก่อันทมัดทแมงทั้งสองยิ้มเข้าหากันทั้งที่ต่างก็รู้ว่าข้างในคือน้ำกรดที่พร้อมจะสาดเข้าใส่กัน ได้ความเรื่องนั้นแล้วเหรอทวีสุขถามยิงยิงทุกอย่างต้องเป็นความลับเสมอรักเล่ตอบมีเรื่องอื่นสำคัญกว่านั้นคุณทราบแล้วไม่ใช่เหรอครับทวีสุขเลิกคิ้วอะไรฮะก็น่าทราบอยู่หรอกครับว่าผมยังไม่ตายและรถคันนั้นก็ไม่ได้หมายความถึงหายนะของผมเพราะมันเป็นเรื่องของบริษัทประกันภัยเขาต้องหารถคันใหม่เอี่ยมให้ผมใช้อีกคันหนึ่งเรื่องนี้หวังใจว่าคุณคงทราบดีนะ ทวีสุขหัวเราะในลำคออย่างผู้ใหญ่พร้อมกับยักไหล่ ก็ดีคนเรามักเคราะห์ดีเสมอถ้ารัศมีดาวประจำชีวิตยังผุดพองอยู่นอกจากรอดเคราะห์ร้ายแล้วยังได้ลาภด้วยขออวยพรให้มีโชคดีตลอดไปขอบคุณครับว่างๆพบกันใหม่ว่าแล้วรักเล่ก็ผละไปทวีสุขยืนตาม ว่าแล้วรักเล่ก็ผละไปทวีสุขยืนมองตามหลังกระทั่งเขาหายเข้าไปในลิฟต์ ใครๆเขาไหวหมอนี่มันน่ากลัวแต่ผมทายว่ามันกำลังลำพองใจไอ้นี่ต่างหากจะพามันขึ้นสวรรค์หรือคุณว่ายังไง ทนายความคู่หูของทวีสุขมองหน้าเพื่อนตนอย่างทายใจไม่ผิด ระวังไว้หน่อยก็ดีเสียดายที่เราเสียคนดีไปคนหนึ่งช่วยไม่ได้จริงๆ